สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเรา จะไปลบลายน้ำของ TikTok นะคะ เราต้องโหลด แอป TMAT มานะคะทุกคน แอปนี้นะ เราเข้าไป TikTok จ้า เข้าไปดูว่า จะเอาคลิปไหนของเรานะคะ ถ้าจะเอาคลิปนี้
สูตรลับที่เรียบง่ายที่สุดของคนสำเร็จคือ
เข้าไป 3 จุด
คิดให้น้อยทำให้มาก
ตรง3 จุด
ปรับให้ไวนะคะ
นะคะ
เพราะบางทีการคิดมากไปก็ไม่ได้เริ่มทำสุดท้ายนะคะ
แล้วก็
พอปรับตัวไม่ทันก็เริ่มมานั่งบ่น
ไป อื่นๆ มันจะขึ้นว่า TMAT ของแอป TikTok มาเราก็ กดเข้าไป มันจะทำการดาวน์โหลดให้นะคะ เสร็จสิ้นลบลายน้ำแล้วเรียบร้อย เข้าไปดูใน แกลเลอรี่นะคะอัลบั้มรูป เนี่ยมาแล้ว ไม่มีลายน้ำนะคะทุกคน แล้ว ก็เสร็จแล้วสามารถเอาไปโพสต์ใน Facebook YouTube Instagram ได้นะคะ